Control แต่ละตัวนะคะ โดยถ้าจากโค้ดเนี่ย user เนี่ยจะไม่ใส่อะไรมาเลย ก็ยังสามารถทำงานต่อไปได้ค่ะ ซึ่งเป็นผลว่าทำไมเราถึงเอา validator เนี่ยเข้ามาช่วยในการทำงานนะคะ เราก็จะมาใช้ตัว require validator นะคะ ซึ่งถ้าสมมติ user เนี่ยไม่ใส่อะไรมาเลยเนี่ย มันก็จะมี error ของตัว require ค่ะ โดยเราเนี่ยจะสามารถเช็คได้ว่าตัว password ของเราเนี่ยมี require error ไหม ถ้ามีเนี่ยมันก็จะส่ง return ค่า true กลับมาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างการใช้ validator มากกว่า 1 ตัวค่ะ โดยที่เราเนี่ยจะใช้ compose validator เนี่ยเข้ามาช่วยในการ combine validator หลาย ๆ ตัวเข้าด้วยกันนะคะเรายกตัวอย่างเช่นเราจะใช้ require validator กับ min length validator นะคะ ซึ่ง user เนี่ยจะต้องใส่แล้วก็ต้องใส่อย่างน้อยเนี่ย8ตัวอักษรค่ะ ซึ่งถ้าสมมติ user ใส่มาเนี่ย แต่ว่าใส่มาไม่ครบ 8 ตัวอักษรนะคะ มันก็จะโชว์ error ของ min length ค่ะ ซึ่งตัว min length validator เนี่ยสามารถบอกได้ว่าอย่างน้อยความยาวอย่างน้อยเนี่ยต้องมี 8 แต่ว่า user ใส่มาจริงเนี่ยแค่ 3 ตัวอักษรนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็น validator ตัวอื่นๆของ Angular นะคะ สามารถดูข้อมูลได้ตามลิงก์นี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูวิธีการสร้าง validator ค่ะ โดยที่เราเนี่ยตัวอย่างเราก็คือทำฟอร์ม reset password ใช่ไหมคะ เราก็จะสร้าง validator เพื่อเช็คว่า password ที่ user ใส่มาเนี่ยมัน match กันไหม โดยเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมานะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างฟังก์ชัน match password ค่ะ เราจะสร้างฟังก์ชัน match password ขึ้นมานะคะ โดยรับพารามิเตอร์ 2 ตัว นั่นก็คือ password กับ confirm password ค่ะ แล้วก็จะ return one form group นะคะ เพราะเราสร้างเป็น form group จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเช็คว่า password ที่ user ใส่มาเนี่ยมัน match กันไหม ถ้าสมมติมันไม่ match กันเนี่ย เราจะ set error ของ match password เนี่ยว่าเป็น true นะคะ ซึ่งถ้าสมมติ user เขาใส่มาแล้วมัน match กันเนี่ย เราก็จะไม่ set error ใดๆ เราก็จะส่งค่า null ไปค่ะ เราก็จะเรียกใช้ validator ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะคะ โดยผ่าน validator ตัวนี้นะคะ แล้วก็เรียกฟังก์ชัน match password ที่เราเพิ่งสร้างไป แล้วก็ส่งพารามิเตอร์ไป 2 ตัวก็คือ password กับ confirm password ค่ะ ซึ่งถ้าสมมติเนี่ย user ใส่มาแล้ว แต่ว่า password เนี่ยมันไม่ match กันนะคะ ตัว error ของ match password เนี่ยก็จะ return ค่า true ออกมาค่ะ โอเคค่ะ จบแล้วค่ะ ใครมีคำถามอะไรไหมคะ หรือว่าอยากจะเสริมอะไรไหม?